ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นนี้คือบรรยากาศในบ้านของพวกเรานะฮะ
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาไว้ไหนอะ
เธอเป็นไรอะไรเนี่ย ถ่ายทุกเรื่อง ไม่ใช่ทุกเรื่องถ่าย
ถ่ายพวกเธอเลย
โทรศัพท์อยู่ไหน
นึ่งข้าวยัง
ไม่มีคนยิงตกมีคนยิงเออ ดี
นึ่งแล้วนะ
คิดถึงหมา
กูเพิ่งเห็นเนี่ยกูกำลังไป
เออ
เกม เกม
เอาไม่ปล่อยมันปล่อย
นี่ก็เล่นเกม
เดี๋ยวมึง
ไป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 คือข้าวแล้ว
ไม่ใช่เกม
กล้องก็ได้
โอ้นี่ฮะ
บอกว่า
นึ่งข้าวแล้วนะฮะ โอ้หิวข้าว หาอะไรโปะดีวะ อ้าวนี่โปะก่อน ช่วงวับนะฮะ อ่ะรอสักหน่อย ซื้อกับไปซื้อกับข้าวมาวันนี้นะ
เบอร์บีเบอร์บีห้าคนเนี่ยเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ทำให้สามารถทำให้ใน
ฟางเป็นไงบ้างลูก
ทำได้เลย
คิดถึงหมา
หันลง
เหรอคิดถึงหมาเหรอ น่าสงสารจังเลย นี่กับข้าวเตรียมมาแล้วนะฮะซื้อมาแล้ว รอข้าวสุกก็กินข้าวเย็นวันนี้ก็คือวิธีของแอดมานานะฮะ อยู่กันสี่คนพ่อแม่ลูกนะ
ไปเจอเจอปืนระเบิดยัง เดี๋ยวจริงเด็กจริงพวกนี้เขาไม่โดดบ้านเราบอกว่าเลย ถ้าโดดมากูอาจจะยับโชว์ตึงอ่ะโชว์ปืนเอ็ม
ไปนาทีจะต้น
พี ตึงอ่ะโชว์ตึงอ่ะ เจอได้เอสิเก้าแล้ว
รัก
เออ
ดูข่าวเลยนะ
เดี๋ยวอีกสองนาทีไปดูคุณแสง เฮ้ยวันนี้มันมีไลฟ์สด ขาย ไอโฟน เครื่องละร้อยอ่ะ
เนอะ
ไม่เขาทำ challenge ไงเขาแล้วเขา
หน้ากากมันใช่ไหม
นะฮะ
หน้ากากมันใช่ไหม
ไม่ใช่หน้ากากมัน พี่เขาก็ทำ challenge ว่าถ้าคนคนดู TikTok เขาถึง แสนคนไงเขาจะเขาจะทำไอเขาจะขาย ไอโฟน เครื่องที่เขาเคยใช้อะเครื่องละร้อย
อ๋อเหรอ
เจอไปตอน
ที่เป็นของเล่นใช่ไหม
เป็นของเล่นอ่ะ
เปิดไฟให้มันครบหมุน
นี่
เหรอ
เพราะว่าเขาไปจะเขาเป็นคนขายโทรศัพท์ในในในออนไลน์เขาก็มีโทรศัพท์
เหรออันนี้ทำอะไรเนี่ย
เยอะมาก
เฮ้ยฟางดูดิ
อืม
ทำไมทำเธอดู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 ภาพภาพทางหน้าจอดิ เออทำไมทำอย่างนี้ได้ อยากให้หวยอย่างนี้ทำไง จะ
ก็วาดเอาสิ
วาดเอาอะไรวาด
เจอ
ไอเด็ดเพนหนูทำป้ายขายหนูทำ
ไม่โดนให้
ฮะ
ไม่โดน
ทำป้ายขาย
มันปืนมอพีจี
เอาตัวไหนนะตัวไหนเอาตัวไหนวาด
โหแม่ดูแม่กินดิเนี่ย
เอาตัวไหนวาดฟัง เอาแอปตัวไหนวะ เดี๋ยวให้ลูกสอนก่อน ใช้แอปตัวไหนอะ
ไม่ตัว
ไหนดูดิ My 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 Angie เหรอ
ไม่ใช่ ไอดิดเพนตัวที่สอง
I did pen
นี่โซโล
อ๋อเอาโหลดให้พ่อหน่อยอ่ะ
เนี่ยโซ
ทำไมอ่ะ
มันจะทำมันทำหัวโตอย่างนี้ได้เหรอ
มันวาดรูปเสร็จเป็นแอปวาดรูปหนูก็วาดแล้วหนูก็วาดเองหมดเลยนะอันนี้แล้วหนูก็ตัดรูปเอา
เอาวาดวาดรูปใส่เหรอ
อืมอันนี้หนูวาดรูปเองแต่ว่าหัวแต่แต่หัวนี่หนูเอารูปตัดหนูตัดรูปเอา
เอา ไหน ดูสิคน มีรูปเมลอนด้วย มีรูปหมาด้วยไอ้เจ้ากระท้อนนะฮะ โอ้โห เอาเอารูปดิเป็นแอปวาดรูปเหรอเนี่ย
ปืน กูนึกว่าปืนระเบิด
เอาก็ฟางวาด ออกมาเป็นรูปการ์ตูนแล้วเอาเอาเอาหน้าตัวเองใส่
เรือแดง
หนูก็ตัดเอารูปการ์ตูนขยายแล้วก็รูปตัวเองแล้วก็ตัดเอาตัดเหลือแต่หัวแล้วก็ขยายหัวให้ใหญ่ๆ
เย็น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 ด้วย เฮ้ยปืนระเบิดเจอปืนระเบิดเร็ว
เหรอ ดีจังเลย
เดี๋ยวให้ดู
เสียกูเจอจริงไอ้สัส
หนูวาดฝีมือ
ไหน
นี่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 
ไปเถอะ ใหญ่แดง
มันไม่เจอเหรอ
ฮะ ไหน
เฮ้ยมึงสองกระบอกเลยไหม
อ๋ออันนี้เป็นแอปวาดรูปเหรอลูก
อืมแบบว่าลูกค้าสั่งหนูก็ทำอย่างนี้แหละ
ป้าไปดูใครป้า
เกม
เหรอ
ไปดู
ถ้าเกมเดี๋ยวไว้จริงอ่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้
เอาละครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในบ้านของเราครับ นี่จะเก่งเรื่องไอทีมากแต่ว่าไม่ค่อยสอนพ่อเนาะไม่ค่อยทำคลิปไม่ค่อยลงช่องนะ
มีอยู่ สามร้อยนัด สามร้อยนัดมีอยู่
เรียนรู้เอา
ช่องฟางฮันนี่ไม่รู้จะ
มี
ได้กี่ชั่วโมงวันไหนนะ
อืม อืม
ไหนดูสิ
เออว่ะมึงมึงว่าได้มึงว่าได้ได้ของอีพี
โอ้ยหนูไม่ใช่ว่าหนูได้อันพวกนี้มาฟรีๆนะเนี่ยหนูต้องไปเสียเงินเอา
เนาะ เนาะ
เด็ด
น้องถูกลิขสิทธิ์แต่ไม่งั้นโดนปรับเป็นพัน
ใช้เมลไหนสมัคร
อืม
ใช้เมลไหนสมัคร
เมลเหรอเมลตัวเองเหรอเป็นเมลส่วนตัวจริง
อ๋อ เพราะว่าถ้าเรามีเมลเนี่ย
โด
เมลหนึ่งสามารถใช้ได้กี่แอปก็ได้
ยิงแบบ จา การเท่มาก
ๆหนูนี่ได้อยู่ดิ
เฮ้ยตาพาซีโม่หน่อยจะเรียกอยากได้เรียกหมา
นี่อันนี้ได้อยู่นะ อืมนะ ไฟเยอะมาก
เหรอ
อะไร
หนูต้องใช้พวกเนี้ย
ทำมันนี้ให้พ่อสิฟัง
โอ้โหโคตรเนียน
เนี่ยทำตัวเนี้ย
โคตรเนียนอ่ะ
ทำฉากหนังตัวนี้ให้พ่อหน่อยสิ
แต่แต่มันกำลังดีเว้ยมันโคตรเนียนมาก
ใครอยากให้นูเทลล่าให้ได้นะคะอยากกินนูเทลล่ากับขนมปัง
เฮ้ย
เปล่ากัน
เนี่ยเริ่มทีจะเป็นสีฟ้าสีเขียวใช่ไหม
อืม
ออกแบบให้พ่อหน่อยดิ
ไอ้มึง
พ่อทำแบบไหน
ทำ
บีบ
ให้มีให้มีชื่อช่องมานาสตอรี่แล้วก็รูปพ่อใส่
ไม่เอา
แบบหัวโตๆกันนะ
โอเค
ไม่ไม่เอาหัวโตเอาเอามานาสตอรี่ก็ได้แต่เป็นทุ่งนาก็ได้เป็นอะไรก็ได้
ได้มามาได้กันแรง
ใส่การ์ตูน
ส่งส่งอันนี้มาส่งรูปนี้มามา
มึงมึงบินเลยกูบินเลยเพื่อ
ไม่ต้อง ออกแบบให้พ่อใหม่เลย
เกิดอะไรนี่
ได้ไหม ได้ปะ ฮะ
คิดดูว่าจะทำยังไง
ลองทำคิดว่าทำได้ไหม
อ๋อ
เขาฟางยังทำตัวนั้นได้เลยอ่ะ เนี่ยฉากหลังยังได้ตัวเนี้ย
ไปไปเอารถเอาเลยปะ
แต่ว่า
มีคนกินอยู่เว้ยมีคนกินอยู่
ทำหลังให้พ่อหน่อยเนี่ยตัวนี้
โอ้มันจะเข้าไม่ได้แน่
เนาะ
กินหมากิน
ออกแบบให้พ่อหน่อย
บ่อยๆกูเบื่อเลย
อันนี้เขาใช้อันอัตราส่วนเท่าไหร่
อะไร อะไรเจออะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
น่าจะเป็นอันเนี้ย
นี่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
น่าจะเล็กกว่าอันเนี้ย
เหรอ อ๋อเหรอ
ก็คงเป็นอันนี้ละมั้งว่า
แล้วเขาฟังทำในฟางช่องฮันนี่เขาฟังใช้แอปตัวไหน
มึงคิดว่ามึงซีเยอะเหรอที่มึง
อันเนี้ย
เหรอ
มีตัวกูแล้วมึงซีเยอะเหรอวะ
เหรอทำให้พ่อสิ
กูนี่
ลองออกแบบมาให้พ่อ
มันจะพอมันจะใส่ได้ไหมอะหนูก็ใส่ไม่ได้อะ
ไม่ปก
ทำไม
มาไปเลย
เพราะว่าอันนั้นหนูหนูต้องค่อยๆร่นขนาดมันตอนหนูทำมันนั้นเสร็จอะ
เอาแบบจาน จานพาไปเอาของแดงเหรอจานเฮ้ยตรงนั้นมันเป็นท่านมีคนเอาของแดง
เหรอ มันย่นได้
หนู
ไอ้พูดที่ห้าว
ทำยังไงดีว่าดูแบบว่ามีพื้นหลังอะไรบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว ช่างแม่งช่างแม่งกูจะตกกับกูเอาของใหม่
เอาละครับนี่ก็บรรยากาศในบ้านนะนั่งกับลูกสาวอันนี้ก็เล่นเกมนะเสียงดังมากเลยอ่ะ
มึงเอาของเยอะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียงดังมากเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เก็บผ้ายัง
เอากลับมากี่โมงอ่ะหนูจะได้ซักผ้าทัน
ได้ยินไหมอาจารย์ ฮัลโหลอาจารย์
กลับวันที่เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
จริงปะ
เตรียมตัวซักผ้าซักผ่อน
พี่โต ไอ้คนไอ้
นี่เลย
พรุ่งนี้ซักอะไร
ทีมงานทีมงานมาชวนทีมงานมาชวนให้มึงเยอะ
เตรียมที่นอนไปด้วยบ้านยายไม่มีที่นอน
เนี่ยมาชวนเรา
ไม่มีหมอนมุ้ง เตรียมไปเองทั้งหมด
อาจารย์ทีมงานมาชวนเรา
นี่นะ
นะ
เออ
หาได้จากไหน
พี่โตพี่โตวิ่งอยู่ข้างหลังไง
อ่ะวันนี้ก็มานั่งเล่นกับลูกสาวครับทุกคน
พี่โตวิ่งอยู่ข้างหลังไง
ปรึกษาเรื่องการทำ นะตัดต่อคลิปนะฮะ
เอาจริงดิ
คนนี้เขาจะเก่ง
ปะปะปะพาไปเอารถเอาเลยดิ
ไหนแอปอันไหนลูก
จะรถเอาจะรถเอาแม็กเพลง
เนี่ยหนูดูได้หนูไปซื้อมา
อืม อ๋อซื้อมาด้วย
หนูลงรถ
ทำให้พ่อสิ
เดี๋ยวเนี่ย
ลองออกแบบให้พ่ออันหนึ่ง ที่หนูคิดว่ามันใช่อ่ะ ว่ามันความเหมาะโลโก้ของพ่อมันควรแบบไหน
ดูได้แล้วก็
อ่ะลองทำมานะได้พ่อจะรอดู
ตัวก็ได้ตัวก็ได้ตัวก็ได้แล้วก็เอาไม่มีอ่ะไม่มีคนอ่ะ
นะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ดีเลย
เขาฟ่างทำอะไรนะฮะ